งานในงานนี้
ก็เป็นงานที่ตรงกับ target ส่วนตัวใช่ไหมคะ เพราะว่าเราก็เป็นสายแบบสุขภาพดูแลรูปร่างอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่านานๆออกงานทีให้ทุกคนได้คิดถึงกันบ้างเออคิดถึงไหมคะ
คิดถึงสุดๆจริงอ่ะกับได้ลองหรือยัง
ได้ลอง
กับความแบบว่าจากหวานร้อยเป็นหวานน้อย
ตอนนี้ก็คือไม่ต้องหวานร้อยไม่ต้องหวานน้อยแล้วนะเราสามารถทานได้ปกติแล้วค่ะ
เออ
เพราะว่าเราก็มีตัวช่วยดีๆแบบนี้ค่ะ
เออ เออ
เพราะเป็นคนที่ชอบทานขนมหวานอยู่แล้ว
ค่ะ
อย่างที่บอกว่าตอนนี้ก็หันมาทำธุรกิจเกี่ยวกับขนมหวานด้วยไหนๆก็ไหนๆแล้วขออนุญาต
อืม
พี อาร์ สักนิดนะ
เออ
เอาเลยค่ะชื่อร้านว่า
ชื่อร้านว่า
ชื่อร้านว่าขนมลักขณาค่ะก็เพิ่งเปิดวันนี้วันแรกนะคะ
อืม
ก็จะขายทางออนไลน์ค่ะ
บอกวันนี้
วันนี้เป็นวันแรกเลยค่ะ
โอ้โห
เพิ่งจะลงแบบว่าโปรโมทไป ก็เป็นขนมขนมผสมขนมไทยผสมกับขนมญี่ปุ่นรวมกันนะคะ ก็จะมีรสชาติที่แบบมีความหอมละมุนแบบไทยๆ แต่ว่าเรากิมมิคของขนมอุ้มเนี่ยคือเราสามารถนำไปถวายเทพได้ ถวายเป็นสายมูเป็นขนมสายมูถวายเสร็จแล้วเราก็ลามาทานได้
อ่า
ซึ่งปกติแล้วขนมที่ถวายเทพอ่ะจะทานไม่ค่อยได้ถูกไหมคะมันจะแบบสวยอย่างเดียว แต่นี่คือสวยด้วยหอมด้วยทานได้จริง ๆ แล้วก็เป็นแบบ สามารถพอเราความเชื่อว่าถ้าเกิดอะไรเราอยากได้อะไรอ่ะเราก็ต้องถวายให้ท่านก่อน แล้วเราถึงจะได้พรนั้นกลับคืนมาค่ะ
แล้วแสดงว่ามีหลากหลาย
มีหลากหลายรสชาติ แล้วก็มีหลากหลายแบบคือเราสามารถทำให้แบบอ่าสมมติถ้าเกิดเป็นให้เทพอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องไม่ใส่นมวัว ไม่ใส่ไข่อย่างเงี้ยเราก็สามารถทำได้ก็มีไส้หลายหลายไส้
เป็น เป็นพี่อุ้มทำเองด้วยไหมหรือว่า
ที่ทำเองค่ะ
อ่า
แต่ว่าไม่ได้เป็นคนปั้นเองนะเพราะมันเป็นงานฝีมือ
เออเออ เออ
ทุกชิ้นเราปั้นสดเองทุกทุกชิ้นเลยค่ะ ใช้เป็นงานฝีมือ แต่ว่าเราเป็นคนออกไอเดีย เพราะว่าเราเป็นคนชอบกินขนมอยู่แล้ว
แต่ว่าขายขนมแต่ว่าหุ่นก็คือยังคงเสียเหมือนเดิมนะคะแม่
คุณยังเสียไม่ทำยังไงก่อน
แม่ก็ ก็พยายามเรียกว่า balance ในการกินนะคะ ถ้ารู้ว่าวันนี้ต้องกินเยอะอะไรอย่างเงี้ยอ่าวันต่อไปก็ทานน้อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือผู้ออกกำลังกายมาเป็นแบบ จะยี่สิบปีแล้วมั้งเออมันก็เลยเหมือนร่างกายมันก็ค่อนข้างที่จะแบบเผาผลาญได้ดีอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้เอวเท่าไหร่
วันนี้อะคะเอวยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
โอ้โห คือไม่ให้ความเป็นอุ้มลักขณาคือมันหายไปเลยถูกไหม
ไม่ได้เราก็ต้องสวยแซ่บตลอดไป
เออ
เอออะไรทำให้เอวยี่สิบสี่มันอยู่ได้ถึงทุกวันนี้
อะไรเหรอคะ ก็เราก็รู้สึกว่าเราเราต้องดูแลตัวเองอะเพราะเราก็อยากเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลาย ๆ คนในสาวๆเนี้ยเวลาที่แบบเออเห็นว่าอุ้มลักขณาก็คือแบบ พอนึกถึงอุ้มลักขณาก็ต้องนึกถึงความแบบความหุ่นดีอะไรอย่างเงี้ยความ sex appeal อะไรเงี้ยเราอยากให้ตรงนี้มันมันยังอยู่กับเรา แล้วก็ที่สำคัญคือมันต้องสุขภาพแข็งแรงด้วย เพราะว่าเราก็มีลูกเนาะเออเราก็อยากให้ลูกแบบ เห็นเราออกกำลังกาย เห็นเราแบบดูแลสุขภาพเราก็อยากอยู่กับเขาไปนานๆ
เออ
แต่เหมือนพี่อุ้มเพิ่งเอา
เข้าออกปะ
ใส่มาใหม่แล้วนี่ไง
ใส่มาใหม่อีกแล้ว
อ๋อเหรอ
ใส่มาใหม่เป็นปีแล้วตั้งแต่ซึ่งตั้งแต่
เออ
comeback กลับมาทำงานอีกรอบนึงอะไรเงี้ยตั้งแต่ไม่ได้แบบว่าเออทิ้งตัวไปอยู่
อ่ะ หลังบ้าน
เชียงใหม่กลับมาอยู่ หน้าบ้านบ้างทำงานบ้างก็กลับมาสวยงาม
ค่ะ
มันต่างกันไหม
เออ
ตอนที่เอาออกไปแล้วมันวิวแล้วกลับมามันดู
เอาออกแล้วเออ เอากลับเข้ามาใหม่
เอาจริง ๆ ตอนที่เอาออกไปแล้วอ่ะมันโล่งแต่ว่ามัน มันไม่สวยเลย
มันไม่ใช่อุ้มลักขณา
อ๋อมันไม่ได้ทรงเหรอ
มันไม่ใช่ไม่ใช่อุ้มลักขณามันคือหน้าอกของผู้หญิงที่ผ่านการมีลูกมาแล้ว
อ่
เออ
ความถุงกาแฟ
า
<laughs> อ๋อมันเยอะหน่อย
อ๋อปกติมันจะดูเป็นแบบว่าไปคู่หน้า
เออ
ปกติมันพุ่งหน้า
เออ
อ่า
แล้วเรายิ่งเหยื่อให้นมลูกมันก็ยิ่งแบบพุ่งมาก
มันย้อยลง
แรงโน้มถ่วงเยอะไปหน่อยอ่า
แต่พอเราเอาออกไปแล้วอ่ะ
เออ
มันคือถุงชาชัก
อ่า
<laughs> เต็งเต็งเลยเหรอ
มันเต่งๆอย่างงี้
โอ
อ่า
้
ซึ่งซึ่งครั้งนี้เอากลับเข้ามาคือมากกว่าเดิมไหมคะหรือว่า
เออ น้อยค่ะน้อยจริงๆก่อนก่อนที่จะเอาออกอุ้มใส่ประมาณ
หรือว่าพอเอาแล้วก็เดิม
สามร้อย
ค่ะ
ค่ะ
บอกพอตอนนี้สองร้อยห้าสิบเองค่ะ
อ่
อ๋อ
เอาให้มันสวยพอดีตัว
า
แล้วเป็นไงมันชินไหม
โหเราก็มีอย่างนั้นมาหลายปีเป็นสิบปีอะเนาะตอนที่ไม่มียังไม่ชิน
อ่า
เออ
อ่า
เออแต่พอกลับมามีอีกครั้งก็รู้สึกว่าเราสวยขึ้นอะแต่งตัวสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมเราถึงไม่ให้มันเท่าเดิมอ่ะ
เท่าเดิมแบบไหนคะ
ให้มันตุ้มๆแบบว่าเออ
ใหญ่ๆปวดหลัง
ปวดหลัง
ปวด ปวดหลังเหรอ
ปวดหลังแล้ว
ตอนนั้นที่เอาออกปัญหาคือปวดหลังเพราะว่าเราอ่ะตัวเล็กนึกออกไหมแล้วเราต้องแบกเต้าแบบสามร้อยสี่ข้างละสามร้อยสี่ก็หกร้อย
อ่า สามร้อย ก็เป็นหกร้อย
เออ
เท่ากับน้ำหนักเกือบโลอยู่
นะ
เหมือนดัมเบลตลอดเวลา
กับเรา แล้วเราก็ต้องแบบหลังค่อมอะไรเงี้ยเราก็กลายว่าแต่งอะไรมันก็ดูโป๊ดูอ้วนอะไรเงี้ยค่ะก็เลยไม่ได้อยากได้ไซส์เดิมจริงๆหมออยากให้ใส่ใหญ่กว่านี้นิดนึงอะไรเงี้ยแบบสองร้อยเจ็ดสิบห้าอะไรเงี้ยแต่เราก็บอกสองร้อยห้าสิบแล้วกันหมอ
เออ อ่า พอแล้ว
พอแล้วเพราะเรามีมีหน้าอกอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืมพอใส่มาแล้วมันเสริมสร้างความมั่นใจเป็นอุ้มลักขณายังไงบ้าง
มันเป็นผู้หญิงเนาะมันเป็นผู้หญิงผู้หญิงมันก็ต้องมีอกมีเอวมีโพกอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันก็ เออมันผู้หญิงมันต้องอย่างนี้แหละมันต้องแบบมีอกมีเอวมีโพกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทำชุดว่ายน้ำด้วยไงถูกไหมก็ต้องแบบนิดนึง
ก็นิดนึงแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้เยอะเพราะว่าด้วยความที่ก็เลขสี่แล้วก็
เออ
ก็นิดนึง
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งอาจารย์อาจารย์เชียง
เนี่ย
อเชียง
เสียง
ค่ะ
เพิ่งโดนมีกระแสนู่นนี่นั่นได้ได้สืบทราบถามข่าวกันบ้างไหม
ไม่ได้ค่ะ
โอ้
ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้คุยกับอาจารย์เป็นการส่วนตัวค่ะอุ้มก็ไม่ได้มีช่องทางการติดต่ออาจารย์อะไรเงี้ยแต่เมื่อก่อนก็เคยไปทำบุญกับอาจารย์อยู่
จริงๆตอนที่เรามีโอกาสได้ร่วมงานเขาหรือว่าไปทำคลิปอะไรต่างๆด้วยกันอะไรเนี่ยมันมีความสงสัยหรือว่ามีความผิดปกติอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมครับ
ถามว่าสงสัยอะไรไหมก็ไม่ได้สงสัยอะไรเพราะว่าเรื่องของการทำบุญมันเป็นเรื่องของความสมัครใจเนาะมันเป็นเรื่องของสิทธิส่วนบุคคลความเชื่อของแต่ละคนเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาบอกว่าเอ้ยเขามาหลอกเอาเงินเราหรือเปล่าคืออุ้มไม่ได้โดนถูกไหมคะคือเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรไปทำงานบุญร่วมกันแล้วร่วมบุญกันแล้วเขาก็เหมือนแบบว่าใครอยากจะทำบุญเท่าไหร่ก็ทำบุญมาอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าต้องก็มีโอกาสได้สร้างระฆัง ได้สร้างระฆังร่วมกันกับกับอาจารย์อะไรเงี้ยค่ะก็ มันก็เราไม่ได้ทำคนเดียวไงคะเราก็ชวนเพื่อนๆทำด้วยอะไรเงี้ย
เออกับช่วงนี้กระแส
อืม มันมีข่าวมาเราตกใจไหมอ่ะ
เออมันตกใจ
ตกใจ ตกใจเพราะเราก็คือตัวแม่เรื่องสายมู
ใช่ใช่
เราก็กลัวจะกระทบถึงธุรกิจสายมูของเราเหมือนกัน
ใช่ใช่ไม่มีผลกระทบกับเราไหมด้วยความที่เราก็สายมูแล้วเราก็ทำธุรกิจด้านนี้ด้วย
เออ
แต่อุ้มไม่ได้ทำธุรกิจที่เป็นในเรื่องของการ
ดูดู
ชักชวนคนมาทำบุญเพื่อเอาเงินไป
นู่นนี่นะ
ทำบุญต่อที่นู่นที่นี่ต่อของอุ้มอาจจะเป็นการเราเรามีเครื่องรางของขลังซึ่งเป็นเครื่องรางที่ก็ไม่ได้แบบมูจ๋าเนอะไหมคะเพียงแต่ว่าเราทำต้มหูหรือทำน้ำหอมขึ้นมาเพื่อเพื่ออ่านต้มหูใส่แล้วก็ต้มหูเราเนี่ยก็แค่ไปทำพิธีที่วัดแขกไปทำพิธีที่วัดเทพมนเทียนเลยที่เป็นเป็นสายของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะอุ้มไม่ได้ไม่ได้แบบบอกให้คนมาทำบุญกับอุ้มนะแล้วจะเอาเงินไปทำบุญต่อนะไม่ใช่อย่างนั้น
เพราะ
ไม่ไปย้อนกลับไปตอนอาจารย์เชียร์ที่ตอนทำบุญเราได้เห็นว่าเงินไปไหนอะไรยังไงใช่ไหมหมายถึงว่าเขาไปสร้างอะไรยังไงอย่างเงี้ย ตอนที่อุ้มไปครั้งนั้นน่ะ
เอ่อก็อาจารย์บอกว่าจะไปสร้างโบสถ์มั้งคะตอนนั้นที่ที่อุดรค่ะก็ก็มีการสร้างจริงๆนะคะณตอนนั้นนะอืม
ไม่ดอน
มันมันกระทบกับความเชื่อมั่นหรือว่าศรัทธาในตัวเราบ้างไหมอ่ะกับกับข่าวที่มันเกิดขึ้น
อ่าถามว่าหมดศรัทธาไหมเหรอคะคือเราไม่ได้เป็นผู้เดือดร้อนอะเนาะเราก็ไม่ได้โดนกับตัวอุ้มก็ยังนับถืออาจารย์ในฐานะอาจารย์ท่านหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ถามว่าอุ้มเข้าใจความรู้สึกของคนที่เขาแบบ เขาทำบุญไปแล้วเราอาจจะบุญไม่ถึงในจุดที่เขาตั้งใจไว้อะไรอย่างเงี้ยคนคนนั้นเขาก็ต้องเสียความรู้สึกอยู่แล้วอันนี้เราเข้าใจอยู่แล้วบางคนเขาไม่ได้มีเงินเยอะแต่เขาแบบมีความเชื่อเรื่องของความเชื่อมันเป็นอะไรที่มันลึกซึ้งมากอย่างตัวอุ้มก็แบบแต่อุ้มเชื่อเรื่องเทพเนี่ยอุ้มเชื่อแบบพระองค์พ่อพระองค์พ่อพระพิฆเนศองค์แม่อะไรอย่างเงี้ยเออ
ข่าวพวกแบบนี้เกิดขึ้นเยอะพี่อุ้มจริงๆอยากจะบอกอะไรกับคนทางบ้านไหมคะที่อาจจะรู้สึกว่าฉันยังคงเชื่อมั่นได้ใช่ไหมกับการทำอะไรแบบนี้
เอ่อเอาจริงๆแล้วนะคะในเรื่องของความเชื่อ มันเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนอะนึกออกไหมคนเรามันมีความทุกข์มันมีความเครียดจากปัญหาต่างๆรอบด้านเพราะฉะนั้นอะการที่เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจอะอุ้มว่ามันเป็นเรื่องที่มันมันฮิวใจนะมันเหมือนฮิวใจอย่างหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าที่ไหนมันไม่น่าทำบุญอะเราก็ไม่ต้องเอาเงินไปลงก็ได้นึกออกไหมเราอาจจะทำบุญด้วยการที่เราสวดมนต์อยู่บ้านอ่าไปแบบสวดมนต์นั่งสมาธิปฏิบัติดีทำดีนึกถึงพ่อกับแม่เราทำบุญกับพ่อกับแม่เราอันนี้ก็คือเป็นบุญที่สูงที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณพี่อุ้มนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณนะ
เอา
อ่ะแม่
คะ
อินเสิร์ตอินเสิร์ตกันนะ
อินเสิร์ตถ่ายรูป